คุณเคยได้ยินไหม ว่ามีบางพิธีที่คนแก่ไม่ควรไป มีบางอาหาร ที่ถ้ากินเข้าไปจะไม่มีวันได้กลับมาอีก ยายศรีคิดว่าเป็นแค่ความเชื่อของคนโบราณ แต่หลังจากวันนั้นทุกอย่างในบ้านของเธอก็เริ่มเปลี่ยนไป เสียงหัวเราะยามค่ำคืน เงาคนที่ไม่มีตัวตน และชามข้าวต้มที่ไม่มีวันเย็นลงเลย นี่คือเรื่องจริงหรือเป็นเพียงเสียงเรียกจากอีกโลกหนึ่ง เมื่อสูงวัยสามงานพิธีไม่ควรไปสามมื้ออาหารไม่ควรกิน คืนหนึ่งที่ลมหนาวพัดแรง เสียงลมหวิวลอดผ่านร่องหน้าต่างไม้เก่า ยายศรีนั่งอยู่บนเก้าอี้โยก ในมือถือสมุดเล่มเก่า ที่ข้างในเขียนด้วยลายมือสั่นของผู้เฒ่าคนหนึ่ง อย่าไปงานศพตอนค่ำอย่ากินของที่เหลือจากงานแต่งอย่าร่วมวงกินข้าวในงานทำบุญของคนตาย ตัวหนังสือบรรทัดนั้นซีดจาง แต่ยังพออ่านได้ชัด ยายศรีหรี่ตา หัวใจเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้เหตุผล เธอนึกถึงคืนก่อน ที่เพิ่งกลับจากงานศพของเพื่อนเก่า ฝนตกปรอยๆ รองเท้าของเธอเปื้อนโคลน กลิ่นธูปลอยมาตามลม เหมือนยังตามติดอยู่จนถึงตอนนี้ คืนนั้นเธอนั่งกินข้าวต้มปลา ที่หลานชายเอามาให้ บอกว่าเป็นของที่เหลือจากงานแต่ง เธอยิ้มขอบใจ แต่พอกินไปได้ไม่กี่คำ รสชาติกลับขมปลายลิ้น เหมือนมีกลิ่นเหล็กในปาก ร่างกายเริ่มสั่น หัวใจเต้นถี่ อากาศในบ้านเย็นเฉียบราวกับมีใครเปิดหน้าต่าง แต่ทุกบานยังปิดสนิท เสียงเก้าอี้ไม้ลั่นเอียด เหมือนมีคนอีกคนหนึ่งโยกมันอยู่ด้านหลัง ยายศรีหันกลับไป ไม่มีใคร แต่ตรงมุมห้อง มีเงาคนยืนอยู่ รูปร่างคล้ายผู้หญิงในชุดขาว หน้าซีดไร้เลือด มือถือดอกไม้เหี่ยวแห้ง กลิ่นธูปแรงขึ้น ราวกับอยู่ในวัดกลางคืน ยายศรีพยายามลุก แต่ขาไม่มีแรง เธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆข้างหู กินของข้าแล้วจะไปไหนอีกเล่า ร่างเธอแข็งค้าง ดวงตาเบิกกว้าง รอบห้องเริ่มมืดลง เสียงลมหยุดพัด เหลือเพียงเสียงหายใจของเธอที่แผ่วเบา และเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากในเงามืด เหมือนมาจากคนที่เธอเพิ่งไปร่วมงานศพเมื่อคืนนี้ ยายศรีพยายามขยับริมฝีปาก แต่เสียงที่ออกมากลับเบาเหมือนลมหายใจ มือสั่นระริก นิ้วทั้งห้าค่อยๆกำเข้าหากันโดยไม่ตั้งใจ เหมือนมีแรงบางอย่างบังคับ กลิ่นธูปเข้มข้นจนแสบจมูก ควันสีเทาเริ่มลอยวนในห้อง เส้นควันนั้นรวมตัวกันเป็นรูปร่างคล้ายใบหน้า ตาลึกดำสนิท ริมฝีปากยกขึ้นช้าๆ ยายศรีกลั้นหายใจ ความเย็นแผ่ซ่านจากปลายเท้าขึ้นมาถึงอก หัวใจเธอเต้นช้าแต่หนัก ทุกจังหวะเหมือนมีเสียงสะท้อนจากอีกโลก เธอพยายามนึกถึงพระที่หัวเตียง ภาพพระพุทธรูปเก่าที่ติดอยู่บนผนังไม้เริ่มพร่า เปลวเทียนที่เคยส่องแสงกลับสั่นไหว แล้วดับวูบลงในพริบตาเดียว ในความมืด มีเสียงฝีเท้าเบาๆเดินลากไปมา เสียงเหมือนผ้าซี่ๆเสียดสีกับพื้นไม้ ยายศรีหลับตาแน่น แต่ยิ่งหลับยิ่งเห็นภาพ ภาพชายชราร่างผอมในชุดขาว นั่งอยู่กลางวงอาหาร บนโต๊ะมีข้าวต้มปลาเหมือนที่เธอกิน แต่สีของน้ำซุปกลับดำคล้ำ กลิ่นคาวแรงจนคลื่นไส้ ชายคนนั้นยกช้อนขึ้นช้าๆ ส่งเสียงหัวเราะแห้งๆ ของนี้สำหรับผู้ที่ข้ามเขตแล้ว เจ้าไม่รู้หรือ ยายศรีสะดุ้งตื่น เหงื่อไหลอาบทั่วตัว แต่ในปากยังมีรสขมค้างอยู่ เธอหันมองชามข้าวต้มที่วางอยู่บนโต๊ะ ในนั้นไม่มีปลาไม่มีข้าว มีเพียงน้ำขุ่นสีเทาและกลิ่นธูปไม่จางๆ เสียงเคาะประตูดังขึ้น ยายเปิดให้หน่อยครับ เสียงหลานชายดังอยู่ข้างนอก แต่ฟังดูห่างออกไปหลายเมตร ยายศรีพยายามตอบ แต่เสียงกลับออกมาแค่แผ่วๆ เหมือนลมหายใจผ่านริมฝีปากแห้ง ประตูเปิดออกช้าๆ ลมเย็นพัดเข้ามา หลานชายยืนอยู่ตรงนั้นแปลกเงาของเขายาวมาก ยาวจนลากไปถึงมุมมืดในห้อง เขาเดินเข้ามา ยิ้ม ยิ้มกว้างจนเห็นเหงือกดำ ยายกินของที่ผมให้หมดแล้วหรือยัง เธอพยายามถอยหลัง แต่ขาไม่ขยับ หลานชายก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นธูปผสมกลิ่นเน่าจากเสื้อผ้าเขา ทำให้ยายศรีแทบอาเจียน แสงไฟจากนอกหน้าต่างส่องเข้ามา เผยให้เห็นบางอย่างบนแขนของเขา รอยขีดเหมือนถูกของมีคมลากยาว และตรงข้อมือ มีสายสิญจน์ขาดพันแน่น ยายศรีจำได้ สายสิญจน์เส้นนั้น เป็นของที่พระผูกให้หลานชายเมื่อวันทำบุญศพเพื่อนของเธอ หัวใจเธอเต้นแรง เสียงดังในอกเหมือนกลองศึก เธอกลืนน้ำลาย ถามด้วยเสียงสั่น หนูเอาของจากงานศพมาหรือ หลานชายเงียบ ดวงตาเขาเริ่มเปลี่ยนสี จากดำเป็นขุ่นขาว ริมฝีปากแย้มอีกครั้ง ก็ยายชอบของฟรีไม่ใช่หรือ คำพูดยังไม่ทันจบ ไฟในบ้านก็ดับพรึบ เสียงเก้าอี้ไม้โยกเอง เสียงถ้วยชามตกแตกกระจาย กลิ่นธูปหอมแรงจนน้ำตาไหล ยายศรีรู้สึกเหมือนมีใครมากระซิบใกล้หู เสียงนั้นเบาแต่เย็นจนขนลุก สามงานที่ไม่ควรไปยายไปหมดแล้ว เสียงหัวเราะแผ่วๆดังขึ้นอีกครั้ง ดังมาจากทั่วทุกมุมห้อง และตรงชามข้าวต้มบนโต๊ะ มีมือซีดๆโผล่ขึ้นมาช้าๆ นิ้วเรียวยาวหยิบช้อนขึ้น ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลง เหลือเพียงเสียงลมหายใจที่เบาเหมือนกระซิบของคนตาย ความเงียบปกคลุมทั่วทั้งบ้าน อากาศนิ่งสนิทราวกับทุกสิ่งหยุดเคลื่อนไหว ยายศรีนั่งนิ่ง ดวงตากลมโตยังจ้องไปที่ชามข้าวต้มตรงหน้า มือที่ถือพัดไม้ไผ่ค้างอยู่กลางอากาศ นิ้วเหี่ยวย่นเริ่มสั่น เหงื่อซึมออกจากขมับแม้อากาศเย็นเฉียบ บนโต๊ะไม้เก่า ช้อนเงินเคลื่อนไหวเอง ขยับแผ่วเบาเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกำลังตัก เสียงช้อนกระทบชามดังแกรก แกรก ในทุกจังหวะ ยายศรีรู้สึกเหมือนหัวใจตัวเองเต้นตาม เธอพยายามจะลุก แต่ร่างกลับหนักเหมือนถูกถ่วง ข้างในหัวเริ่มเวียน ภาพตรงหน้าเริ่มหมุน เสียงหัวเราะแผ่วบางยังดังอยู่ในอากาศ ยายศรีกลืนน้ำลาย รสขมยังคงติดอยู่ที่ลิ้น เธอสูดลมหายใจลึก พยายามตั้งสติ นี่มันฝันต้องเป็นฝันแน่ๆ เธอบอกตัวเองในใจ แต่เมื่อหันไปทางมุมห้อง เธอเห็นสิ่งที่ทำให้เสียงในลำคอหายวับไป ภาพหลานชายในชุดขาวยืนพิงผนัง สายตาไร้วิญญาณ ปากยังคงยิ้ม แต่ใต้เท้า ไม่มีเงา ยายศรีเริ่มถอยหลัง เท้าสะดุดขอบพรม เธอล้มลงกับพื้นเสียงดัง แต่ความเจ็บปวดไม่เกิดขึ้น เพราะพื้นเย็นจัด เย็นจนเหมือนแต่น้ำแข็ง เธอค่อยๆมองไปข้างล่าง พื้นไม้เปลี่ยนเป็นเงาน้ำ และในนั้นสะท้อนภาพของเธอเอง แต่ใบหน้าที่เห็นในเงา ไม่ใช่ใบหน้าของตอนนี้ เป็นใบหน้าที่ซีดขาว ริมฝีปากม่วง ดวงตาปิดแน่นเหมือนคนตาย หัวใจยายศรีเต้นแรง เธอตะโกน แต่ไม่มีเสียงออกมา เพียงแค่ลมหายใจร้อนๆพ่นออกจากปาก แล้วอยู่ๆเสียงระฆังวัดก็ดังขึ้น ดังจากที่ไกลมาก แต่กลับชัดเจนราวกับอยู่ข้างหู กริ่ง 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 เสียงระฆังตีครบสามครั้ง จากนั้นเสียงสวดสั้นๆก็ดังตามมา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต ยายศรีสะดุ้ง หันไปทางหน้าต่าง มีเงาพระเดินผ่านไปพร้อมควันธูป แต่ทุกก้าวของพระกลับไม่มีเงาใต้เท้าเช่นกัน เธอเริ่มหายใจถี่ มือคว้าหาไม้เท้า แต่กลับคว้าได้เพียงอากาศ เพราะไม้เท้าหายไปจากข้างเก้าอี้ ทันใดนั้น เสียงผู้หญิงดังขึ้นจากหลังบ้าน เสียงอ่อนโยน เหมือนเสียงแม่ที่เคยกล่อมเธอตอนเด็ก ศรีกลับเถอะลูกที่นั่นรออยู่แล้ว น้ำตาเริ่มไหล ยายศรีจำเสียงนั้นได้ดี แม่ของเธอเสียไปหลายสิบปีแล้ว แต่เสียงนี้เหมือนเดิมทุกถ้อยคำ ไม่ยังไม่ใช่เวลา ยายศรีพูดทั้งน้ำตา ฉันยังอยู่ฉันยังไม่พร้อม เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้มาก จนรู้สึกถึงลมหายใจเย็นๆบนต้นคอ ใครที่กินของจากโลกนั้น ไม่มีวันคืนกลับได้หรอก ยายศรีพยายามยกมือปัด แต่แขนกลับหนักราวกับหิน แล้วเธอก็รู้สึกถึงบางสิ่งจับข้อมือไว้ มือซีดที่เย็นจัด บีบแน่นจนเลือดแทบหยุดไหล เธอหันขวับไป ดวงตาเบิกกว้าง มือข้างนั้นคือมือของตัวเอง แต่มันกลับโผล่ออกมาจากเงาน้ำบนพื้น ยายศรีกรีดร้อง เสียงสะท้อนดังทั่วบ้าน ผนังไม้สั่น กรอบรูปหล่นแตก กลิ่นธูปเข้มขึ้นจนแสบตา เธอพยายามดิ้น แต่ร่างถูกดึงลงไปช้าๆ เท้าจมหายเข้าในเงาน้ำนั้น เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว สามมื้อที่ห้ามกินเจ้าได้กินครบแล้ว น้ำเย็นจัดแทรกเข้ามาในลมหายใจ ยายศรีพยายามร้อง แต่มีเพียงฟองอากาศพุ่งออกจากปาก จากนั้นทุกอย่างมืดสนิท เหลือเพียงเสียงระฆังวัดดังอีกครั้ง ช้าชัดและเย็นเยียบ และในบ้านไม้เก่าหลังนั้น ชามข้าวต้มยังคงวางอยู่บนโต๊ะ ควันลอยบางๆจากน้ำซุปสีเทา มีช้อนวางพาดข้างชาม พร้อมรอยนิ้วซีๆที่ยังเปียกน้ำอยู่ รุ่งเช้า แสงแดดแรกของวันส่องลอดผ่านร่องไม้ จับฝุ่นในอากาศให้เป็นเส้นสีทอง เงียบ เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของบ้านเก่า ประตูไม้ที่แง้มอยู่ค่อยๆสั่น เสียงดังอีด เบาๆเหมือนมีใครผลักเบาๆจากด้านใน นกกระจอกบนหลังคาบินหนี เหมือนรู้ว่ามีบางสิ่งไม่ควรอยู่ในที่แห่งนี้ ไม่นานหลานชายของยายศรีเดินกลับมาอีกครั้ง ถือถุงข้าวต้มในมือ ตั้งใจจะมาขอโทษที่เมื่อคืนพูดจาไม่ดี แต่พอเขาเปิดประตูเข้าไป กลิ่นธูปเก่าก็ลอยออกมาจากในบ้าน กลิ่นนั้นไม่ได้หอม แต่มันคละคลุ้งด้วยกลิ่นอับชื้นและกลิ่นไหม้ เหมือนมีอะไรสักอย่างถูกเผาไม่หมด เขาขมวดคิ้ว ยายอยู่ไหมครับ ไม่มีเสียงตอบ เพียงแค่เสียงเก้าอี้โยกที่ขยับเบาๆ โยกไปมา โยกช้าๆด้วยแรงที่เหมือนไม่มีคนอยู่บนนั้น เขาเดินเข้าไปช้าๆ พื้นไม้ส่งเสียงดังกรอบแกรบใต้ฝ่าเท้า บนโต๊ะยังมีชามข้าวต้มวางอยู่ น้ำในชามเย็นสนิท ควันไม่มีแล้ว แต่สิ่งที่แปลก คือช้อนในชามยังขยับเบาๆ เหมือนมีใครกำลังคน หลานชายยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรง เขาขยับปากจะเรียกชื่อยายอีกครั้ง แต่เสียงในลำคอขาดหาย เพราะตอนนั้นเอง เขาเห็นบางอย่างสะท้อนจากชามน้ำ ใบหน้าของยายศรี ซีดขาวริมฝีปากเขียวคล้ำ มองตรงมาที่เขาในเงาน้ำ แต่ในห้องกลับไม่มีร่างของเธออยู่ เขาถอยหลัง เท้าเหยียบโดนบางสิ่ง เสียงแตกกรอบใต้ฝ่าเท้า เขาก้มลงมอง มันคือรูปถ่ายเก่า รูปยายศรีตอนหนุ่มกำลังยืนอยู่หน้าวัด แต่ข้างๆยายในรูป มีชายแก่หน้าตาคุ้น ชุดขาวซีด คือชายในฝันที่ยายเคยเล่าให้ฟังเมื่อหลายปีก่อน ชายที่ตายไปแล้ว เขาขนลุก สายตาจับจ้องไปที่ผนังบ้าน ตรงนั้นมีรอยขีดด้วยถ่าน เขียนไว้ด้วยลายมือสั่นๆ อย่ากินของจากงานศพ อย่าเก็บของจากงานแต่ง อย่าเรียกชื่อคนที่ได้ยินเสียงในยามดึก หลานชายก้าวถอย แต่พอหันหลังกลับ เขาเห็นบางสิ่งยืนอยู่ตรงประตูหลังบ้าน หญิงชราร่างผอมในชุดนอนสีซีด หัวเอียงเล็กน้อย ผมขาวยาวปกหน้า มือหนึ่งถือช้อนเงิน อีกมือถือสายสิญจน์ขาด ยาย เขาเรียกเสียงเบา หญิงคนนั้นเงยหน้า ช้ามาก เผยให้เห็นรอยยิ้มที่กว้างผิดธรรมชาติ ริมฝีปากแห้งแตกจนเลือดซึม หนูกินข้าวหรือยัง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของคนเป็น มันแผ่วเหมือนลอยมาตามลม เขาถอยหลังชนโต๊ะ ชามข้าวต้มตกแตก น้ำขุ่นกระจายเต็มพื้น แต่ในน้ำที่ไหล เขาเห็นใบหน้าอีกหลายใบลอยผ่านไป ทั้งชายหญิงวัยต่างๆ บางคนยิ้ม บางคนตาเบิกกว้าง บางคนไม่มีปากเลย หลานชายกรีดร้อง เสียงสะท้อนก้องทั่วบ้าน เขาวิ่งออกไปทางประตูหน้า เท้าเตะกระถางธูปหก ขี้เถ้ากระจายเต็มพื้น ลมแรงพัดตามหลัง ประตูปิดเองเสียงดังปัง เขาหอบหายใจ มองกลับเข้าไป เงายายศรียังคงยืนอยู่ตรงนั้น แต่คราวนี้ ข้างหลังเธอมีเงาอีกสามเงายืนเรียง หนึ่งใส่ชุดดำเหมือนเจ้าภาพงานศพ อีกหนึ่งใส่ชุดเจ้าสาวสีขาว และอีกคนถือบาตรพระ ทั้งสามคนก้มหน้า พร้อมเสียงกระซิบดังพร้อมกัน สามงานที่ไม่ควรไป สามมื้อที่ไม่ควรกิน หลานชายปิดหู ตะโกนลั่น แต่เสียงในหัวกลับดังชัดกว่าเดิม เมื่อเจ้าล่วงข้ามเขตของผู้ตาย เขาจะมาหาเจ้าด้วยมือเปียกน้ำ และช้อนเย็นในชามนั้น เขาล้มลงหน้าบ้าน หายใจติดขัด โลกเริ่มมืด เสียงระฆังวัดดังอีกครั้ง กริ่ง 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 ก่อนที่สติสุดท้ายจะดับ เขาเห็นเงาของยายศรีเดินมาหา ถือถาดข้าวต้มสองชาม และพูดด้วยเสียงเบา มากินด้วยกันเถอะ จะได้ไม่ต้องเหงาอีกต่อไป ลมหยุดพัด ทุกอย่างสงบ เหลือเพียงชามข้าวต้มสองชามวางอยู่บนโต๊ะไม้ ควันบางๆลอยขึ้น กลิ่นธูปผสมกลิ่นเน่าอ่อนๆ และบนฝาผนังบ้าน มีลายมือใหม่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งบรรทัด เมื่อถึงวัยชรา อย่าฝืนก้าวเข้าเขตของความตาย เพราะบางครั้ง เขตนั้นไม่ยอมให้ใครกลับออกมาอีกเลย สายลมยามเย็นพัดผ่านลานวัดใบโพปลิวกระทบพื้นเป็นเสียงกรอบแกรบแสงอาทิตย์สุดท้ายของวันทอดเงายาวบนกำแพงอิฐเก่าตรงศาลาหลังวัดพระลูกวัดสองรูปยืนมองกันด้วยสีหน้าเคร่งเครียดหลวงพี่ได้ยินข่าวหรือยังเรื่องบ้านยายศรีน่าหรืออีกฝ่ายพยักหน้าเบาๆเมื่อคืนชาวบ้านบอกว่าเห็นไฟในบ้านยายศรีสว่างทั้งคืนแต่ไม่มีใครอยู่ข้างในเลยหลวงพี่มองไปยังทิศเหนือทิศที่บ้านยายศรีตั้งอยู่สายลมเย็นพัดสวนกลิ่นธูปไม่จางๆลอยมาตามลมกลิ่นนั้นไม่ใช่ของวัดตอนเช้าเจ้าอาวาสให้เราไปดูพระลูกวัดพูดเสียงแผ่วเขาว่ามีชามข้าวต้มวางอยู่สองชามเหมือนมีคนเพิ่งตักกิน แต่ไม่เห็นใครอยู่เลยหลวงพี่ไม่พูดอะไรเพียงแค่ยกตาลงมองพื้นก่อนจะเอื้อมหยิบลูกประคำมาถือแน่นในมือถ้าเรื่องนี้จริงมันอาจไม่ใช่เรื่องของคนเป็นแล้วคืนนั้นหลวงพี่ทั้งสองถือไฟฉายและสายสิญจน์เดินทางไปยังบ้านยายศรีทางเดินลึกและเงียบเสียงจิ้งหรีดร้องแทรกกับเสียงลมที่ลอดผ่านต้นไผ่ทุกก้าวที่เดินดินชื้นจนรู้สึกได้ถึงกลิ่นโคลนและกลิ่นไม้เปียกพอถึงหน้าบ้านประตูไม้ยังคงปิดแต่รอยฝุ่นบนลูกบิดกลับหายไปเหมือนมีคนจับเมื่อไม่นานมานี้หลวงพี่ผลักประตูเสียงบานพับดังเอียดยาวกลิ่นอับในบ้านลอยออกมาทันทีแปลกกลิ่นธูปยังคงใหม่เหมือนเพิ่งจุดเมื่อไม่กี่ชั่วโมงไฟฉายส่องไปทั่วห้องฝุ่นจับเต็มโต๊ะแต่บนโต๊ะกลางมีชามข้าวต้มสองชามวางเรียงกันหนึ่งชามยังมีควันลอยขึ้นอีกชามมีรอยนิ้วมือเปียกน้ำแต่อยู่ตรงขอบหลวงพี่เดินเข้าไปช้าๆมือข้างหนึ่งถือสายสิญจน์อีกข้างถือพระเครื่องสาธุถ้ามีสิ่งใดอยู่ที่นี่ขอให้แสดงตนเถิดคำพูดจบอากาศในบ้านเย็นวูบลงทันทีเปลวไฟจากเทียนที่หน้าหิ้งพระสั่นไหวเหมือนมีลมพัดผ่านในที่ปิดสนิทเสียงดังเบาๆดังขึ้นจากมุมห้องเหมือนเสียงคนลากเท้าหลวงพี่ทั้งสองหันขวับไฟฉายส่องไปเห็นผ้าม่านสีซีดปลิวเบาๆแต่สิ่งที่อยู่หลังม่านนั้นไม่ใช่ลมผ้าม่านค่อยๆขยับเหมือนมีมือจับจากด้านหลังแล้วปลดออกทีละนิดจนเห็นเงาคนยืนอยู่หญิงชราผมขาวยิ้มบางๆในมือถือช้อนเงินใบหน้าเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่นแต่ดวงตากลับขุ่นขาวราวกับไม่มีแววชีวิตยายศรีหลวงพี่เอ่ยชื่อเธอออกมาเบาๆหญิงชราไม่ตอบเพียงแต่ก้มหน้าช้าๆแล้วเอาช้อนแตะลงในชามข้าวต้มเสียงแกรกดังสะท้อนทั่วห้องจากนั้นเสียงสวดพระของหลวงพี่ดังขึ้นนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโหแต่เสียงสวดเริ่มสะดุดเพราะพื้นใต้เท้าเริ่มเย็นผิดธรรมดาเหมือนยืนอยู่บนแผ่นน้ำแข็งในเงาของพื้นไม้ สะท้อนภาพอีกห้องหนึ่ง มีหญิงชรากำลังนั่งโยกเก้าอี้อยู่ ข้างๆมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งนั่งกินข้าวต้ม ทั้งสองยิ้มให้กัน แต่เงาของพวกเขาไม่มีหัว หลวงพี่ขยับถอย เสียงประคำในมือกระทบกันดังแกรกแกรกรอยยิ้มของยายศรีเริ่มกว้างขึ้น เลือดสีดำเริ่มไหลจากมุมปาก พวกท่านมาช้าไปแล้ว เสียงแผ่วแต่ชัด คนที่กินของข้ามโลก เขาจะไม่หิวอีกเลย แล้วไฟฉายก็ดับ ทุกอย่างกลายเป็นความมืด มีเพียงแสงเทียนวูบวาบ ส่องให้เห็นมือซีดๆหลายมือโผล่ออกมาจากใต้พื้น จับข้อเท้าของหลวงพี่แน่น เสียงสวดขาดห้วง ก่อนที่เสียงระฆังวัดจะดังขึ้นอีกครั้ง กริ๊งกริ๊งกริ๊ง จากนั้นบ้านทั้งหลังเงียบสนิท เมื่อพระลูกวัดคนอื่นมาตามตอนเช้า พวกเขาพบเพียงโต๊ะไม้ที่มีชามข้าวต้มวางอยู่สามชาม หนึ่งเย็นสนิท หนึ่งยังอุ่น และอีกหนึ่ง มีหยดน้ำหยาดลงมาจากช้อนเงินเหมือนมีใครเพิ่งยกขึ้นจากเงาน้ำ และใต้ชามเหล่านั้น มีตัวหนังสือสลักไว้ในไม้เก่า เขียนด้วยลายมือที่ไม่มีใครจำได้ว่าเป็นของใคร ใครกินของจากความตาย จะได้อิ่มไปชั่วกาล แต่จะไม่มีวันรู้ว่า กินอยู่หรือถูกกินแทน เสียงระฆังจากวัดดังขึ้นอีกครั้งในตอนสายของวันถัดมา ชาวบ้านแถวนั้นเริ่มลือกันถึงเรื่องแปลก บางคนว่าเห็นเงาคนแก่เดินอยู่แถวบ้านยายศรีตอนกลางคืน บางคนได้ยินเสียงเก้าอี้โยกดังเองตอนตีสาม บางคนได้กลิ่นธูปลอยมาตามลมทั้งที่ไม่มีใครจุด บ้านไม้หลังนั้นเริ่มถูกเรียกว่าบ้านข้าวต้มผี ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แม้แต่เด็กเล็กยังถูกห้ามไม่ให้เดินผ่านยามค่ำ เพราะมีคนเคยเห็นเงาเด็กชายยืนมองออกมาจากหน้าต่าง ในมือถือช้อนเงินและรอยยิ้มเย็นชา เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ เจ้าหน้าที่วัดถูกขอให้ไปเก็บของในบ้าน เพื่อจะรื้อบ้านลงและสร้างศาลาแทน วันนั้นอากาศแปลก ฟ้าครึ้มทั้งที่ไม่มีเมฆ ลมพัดแรงจนต้นกล้วยล้มทั้งแถว รีบทำให้เสร็จเถอะฉันไม่อยากอยู่นาน ชายคนหนึ่งพูดพลางเดินเข้าไปถือไฟฉาย พื้นไม้ยังคงเย็น ทั้งที่แสงแดดข้างนอกแรงจนแสบตา พอพวกเขาเปิดประตูเข้าไป กลิ่นธูปเก่าผสมกับกลิ่นของเนื้อเน่าโชยขึ้นมาทันที โต๊ะไม้กลางห้องยังอยู่ที่เดิม และใช่ ชามข้าวต้มยังอยู่ครบ แต่ครั้งนี้มีห้าชามเรียงกันอย่างเป็นระเบียบ ในแต่ละชามมีน้ำขุ่นขาว และมีสิ่งคล้ายดอกไม้จมอยู่ข้างใน เมื่อชายคนหนึ่งลองส่องไฟใกล้ๆ เขาเห็นว่าดอกไม้นั้นไม่ใช่ดอกไม้ แต่เป็นเล็บคน เสียงไฟฉายหล่นกระแทกพื้น ทุกคนในห้องหันขวับ ก่อนที่เสียงฝีเท้าช้าๆจะดังมาจากหลังบ้าน ตึก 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 เสียงลากเท้าแห้งๆตามมา ยายศรี ชายคนหนึ่งตะโกนออกไปทั้งที่ไม่กล้าเชื่อว่าปากพูดเอง ไม่มีเสียงตอบ แต่มีเงาคนสูงๆเดินผ่านหน้าต่าง แล้วหายไปในเงามืด คนงานสองคนรีบวิ่งออกไปที่หลังบ้าน แต่สิ่งที่พวกเขาเห็น คือเก้าอี้โยกที่ยังขยับเบาๆ บนเก้าอี้นั้นมีผ้าขาวพับอยู่ ในผ้าขาวมีถุงเล็กๆผูกเชือกแดง เมื่อเปิดออก ข้างในมีพระเครื่องเก่าที่หักครึ่ง กับเส้นผมขาวยาวหนึ่งเส้น ทันใดนั้น เสียงสวดพระดังขึ้นเองจากหิ้งในห้อง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่เสียงดังชัดเจน เหมือนมีพระหลายสิบรูปสวดพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต เสียงสวดนั้นเปลี่ยนโทน จากเสียงมนุษย์เป็นเสียงเย็นเยียบ ยืดยาวเหมือนลมหายใจของคนที่ไม่มีปอด ไฟในบ้านเริ่มกระพริบ ทุกดวงสั่นพร้อมกัน และภาพในกระจกเก่าข้างผนังสะท้อนให้เห็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากเห็น ร่างของยายศรียืนอยู่หลังทุกคน ในมือถือช้อนเงิน แต่ในช้อนนั้นมีเงาหน้าของชายคนงานสะท้อนอยู่ เขามองไป ในช้อน ภาพของเขาเองกลับไม่มีดวงตา เขากรีดร้อง วิ่งพรวดออกจากบ้าน แต่ขณะก้าวพ้นธรณีประตู เท้าข้างหนึ่งเหมือนถูกดึงไว้ เขาล้มลงเต็มแรง หันกลับไปมอง มือซีดขาวโผล่ขึ้นจากใต้พื้น จับข้อเท้าไว้แน่น นิ้วเย็นจัดจนเหมือนน้ำแข็ง ปล่อย ปล่อยฉัน เขาตะโกนสุดเสียง อีกคนรีบเข้ามาช่วยดึง แต่ยิ่งดึงมือยิ่งแน่น จนเสียงกระดูกดังกรอบ ชายคนนั้นหมดแรง ร่างถูกลากกลับเข้าไปในบ้าน เสียงกรีดร้องของเขาหายไปในทันที ประตูบ้านปิดสนิทเองเสียงดังปัง เงียบ ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีก พวกเขายืนอยู่ข้างนอก ได้ยินเพียงเสียงเก้าอี้โยกเบาๆ กับเสียงช้อนกระทบชาม แกรก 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 หลังจากวันนั้น ไม่มีใครเข้าใกล้บ้านนั้นอีก วัดประกาศให้พื้นที่รอบบ้านเป็นเขตห้ามเข้า แต่ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง ชาวบ้านยังคงได้ยินเสียงสวดเบาๆลอยมา บางคืนกลิ่นข้าวต้มปลาลอยตามลมมาถึงหัวหมู่บ้าน หอมแต่ขมในคอ หลายปีต่อมา มีพระธุดงค์ผ่านมาในหมู่บ้าน ท่านไม่รู้เรื่องราว และมาขอพักที่บ้านร้างหลังนั้นหนึ่งคืน ชาวบ้านห้ามอย่างไรก็ไม่ฟัง ไม่มีผีใดทำร้ายผู้มีธรรม ท่านกล่าวพร้อมรอยยิ้ม คืนนั้น ฟ้าปิดมืด เสียงระฆังวัดดังสามครั้ง กริ่ง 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 และหลังจากนั้น ไม่มีใครเห็นพระรูปนั้นอีกเลย ตอนเช้า มีเพียงชามข้าวต้มเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชาม วางเรียงอยู่กับของเก่า รวมทั้งหมดหกชามพอดี ในแต่ละชาม มีน้ำขุ่น มีเงาใบหน้า และมีช้อนเงิน ที่เย็นจนจับไม่ได้ด้วยมือเปล่า บนผนังไม้ข้างโต๊ะ มีลายมือใหม่เพิ่มขึ้นอีกบรรทัด เขียนด้วยหมึกสีเข้มคล้ายเลือดแห้ง ผู้ที่อิ่มจากโลกนี้ จะได้กินต่อในโลกหน้า แต่โลกหน้านั้นไม่มีเช้าอีกเลย หลายเดือนผ่านไป บ้านไม้เก่าหลังนั้นยังคงตั้งอยู่ท่ามกลางหญ้ารกและความเงียบ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะมองตรงๆ แม้แต่อากาศรอบๆยังเย็นกว่าบ้านอื่นๆในละแวกเดียวกัน วันหนึ่งรถบรรทุกของหมู่บ้านมาพร้อมเจ้าหน้าที่และพระจากวัด ทุกคนตกลงกันว่าจะทำพิธีปิดเขตและรื้อบ้านลง เพราะเสียงลือเสียงเล่าขานเริ่มแพร่ไปไกล เด็กๆเริ่มหวาดกลัว ผู้ใหญ่เริ่มฝันร้าย บางคนบอกว่าเห็นเงายายศรีนั่งอยู่ที่เก้าอี้โยกทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง พิธีเริ่มขึ้นตอนเย็น พระเจ้าอาวาสนำสวด สายสิญจน์สีขาวถูกพาดล้อมรอบบ้าน เสียงสวดมนต์ดังก้อง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโห ควันธูปและกลิ่นดอกดาวเรืองลอยไปทั่วลาน ทันใดนั้น เสียงลมพัดแรง ใบไม้ปลิวว่อน เสียงเก้าอี้โยกดังขึ้นจากในบ้าน เอียดเอียด แต่ไม่มีใครอยู่ข้างใน พระอาวาสหลับตา ยกมือขึ้นพนม กล่าวเสียงมั่นคง ขอให้ผู้ที่อยู่ในภพภูมิอื่น ละจากที่นี่เสีย อย่าได้ห่วงอย่าได้หิวอย่าได้ติดขัดในความทุกข์อีกต่อไป ลมเงียบลง เปลวเทียนที่เคยสั่นไหวกลับนิ่งสงบ และในวินาทีนั้น เสียงช้อนเงินตกกระทบพื้นดังแกร่งเพียงครั้งเดียว เมื่อทุกคนเปิดประตูเข้าไป ข้างในไม่มีชามข้าวต้มอีกแล้ว มีเพียงโต๊ะไม้เก่าที่แตกร้าว และบนผนัง ข้อความที่เคยสลักไว้ เลือนหายจนแทบอ่านไม่ออก เหลือเพียงประโยคสุดท้ายที่เห็นชัดที่สุด อย่ากินของที่มาจากคนตาย อย่าเอาของจากพิธีมาสู่บ้าน อย่าเรียกชื่อผู้ที่ล่วงลับในยามค่ำ พระอาวาสยิ้มเบาๆ เขาไปแล้วไปอย่างสงบ หลังจากนั้น บ้านถูกถอดออกทีละแผ่น ไม้เก่าทุกชิ้นถูกนำไปเผาในพิธี เหลือเพียงเถ้าถ่านสีเทา ที่ปลิวไปกับลมยามเย็น ชาวบ้านต่างพนมมือ บางคนกล่าวขอขมา บางคนปล่อยน้ำตาโดยไม่รู้ตัว คืนนั้น ทั้งหมู่บ้านหลับอย่างสงบเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ไม่มีเสียงเก้าอี้โยก ไม่มีเสียงช้อนกระทบชาม ไม่มีเงาคนหลังหน้าต่าง แต่ในลานวัด ใต้ต้นโพใหญ่ มีชามข้าวต้มเล็กๆวางอยู่ชามหนึ่ง ควันบางๆลอยขึ้นจากน้ำซุปอุ่นๆ เหมือนใครเพิ่งตักให้ใครสักคน และบนขอบชามนั้น มีช้อนเงินวางพาดอยู่ เย็นจนแตะไม่ได้ แต่สะท้อนเงาพระอาทิตย์ยามเช้าอย่างสวยงาม ราวกับเรื่องราวทั้งหมด ได้ถูกกลืนหายไปพร้อมแสงแรกของวันใหม่แล้วจริงๆ